หังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ
ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะครับคณะผู้จัดนะครับในกิจกรรมที่ได้ดำเนินการไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ น้องๆจะเห็นว่าเราได้แสดงความ รักในเรื่องของสถาบันชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ นะครับ ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ น้องๆซึ่งเป็นเยาวชนซึ่งจะ ขึ้นมาทดแทนนะครับ พวก อย่างรุ่นนายอำเภอหรือรุ่นท่านพันเอกประสิทธิ์ นะครับ ก็ จะต้องมีอายุที่สูงขึ้นแล้วก็อย่างนายอำเภอเนี่ยก็เหลืออีก4 ปีก็จะเกษียณอายุแล้วนะครับแล้วก็ต้องไปใช้ชีวิตหลังเกษียณนะครับแต่ทีนี้เนี่ยน้องๆซึ่งเป็นเยาวชนเนี่ยก็จะต้องขึ้นมานะครับเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาตินะครับซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคงและยั่งยืนเนี่ยนะครับก็คือสถาบันชาติศาสนา พระมหากษัตริย์นะครับก็ฝากน้องๆไว้ ทุกคนนะครับ
ท้องถิ่นที่ใกล้มาถึงก็คือจะเป็นอบต.และก็ใกล้ เข้ามาขยับจากท้องถิ่นก็เป็นสสซึ่งปีนี้ปีหน้านะเราจะเลือกกันสองเรื่องนะอันแรกก็คืออบต.ใครที่แต่สิทธิเสรีภาพนั้นต้องอยู่ในขอบเขตด้วยไม่ใช่ เราอยากจะไปถ่าย จะไปเดินบนถนน ก็ไม่ได้นะเดินแล้วเราไม่สนใจรถเราจะวิ่งยังไงเราก็ไม่ได้ มันต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับในระบบประชาธิปไตย พระราชอำนาจที่เกี่ยวกับองค์กรทางการเมือง ก็คือ คณะรัฐมนตรี นะจะเป็นคณะรัฐมนตรีต้อง ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนทำหน้าที่ทำร้ายใครก็ได้ไม่ได้ พระองค์จึงเกิดแนวคิดนะครับ ในรัชกาลที่ 5 อันดับแรกคืออะไรครับ เลิกทาสไง การจะเป็นประชาธิปไตยได้ ก็ต้องเริ่มจากการเลิกทาสถ้าไม่เลิกทาสมันจะเป็นประชาธิปไตยยังไงอะ ทาสจะพูดอะไรก็ไม่ได้ ก็ เลยต้องมีนโยบาย
สะอาด การปกครองที่โปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ แล้วก็พัฒนาให้เห็นได้ชัดครับ
ปรบมือให้เพื่อนครับ
ความ สุจริต ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
โอเคเลยนะครับ เพื่อนบอก เราจะต้องมีค่านิยมในเรื่องของความซื่อสัตย์ถูกต้องเราต้องมีนะถ้าไม่มีความซื่อสัตย์มันเลยส่งผลของการอยู่ร่วมกันไม่ได้นะครับในเรื่องของการไม่ทุจริตก็เช่นกันถ้าเรา เกิดการทุจริตทั้งประเทศกันเนี้ยความสงบสุขนะประโยชน์ของ บ้านเมืองก็ไม่เกิดขึ้นสังคมก็อยู่กันไม่ได้นะครับแล้วก็การทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะครับโอเคเลย
ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ ถูกต้องกลุ่มที่3 1คะแนน กลุ่มที่2ยังอยู่กับเราไหมเอ่ย ยังอยู่นะกินข้าวก่อนไหม อาจจะไม่มีแรงลุกกินข้าวก่อนไหม ตามเพื่อนให้ทันนะตอนนี้กลุ่มที่2ตามยังตามหลังอยู่นะหนึ่งตอบว่า การเมือง นายกทำไมถึงเป็นนายกคะ คนแรกชื่อนายภาพนี้เป็น ไก่บวกกันเป็น นายกกลุ่มที่2ได้ไป5คะแนน